สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานนะครับ และวันนี้ก็เป็นวิธีการผ่าเครื่อง ep สองนะครับ ซึ่งจะเป็นการประกอบเครื่องครับ หลังจากที่ผมผ่าเสร็จแล้วก็ล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มาเป็นการประกอบครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาทำความสะอาดของหน้าสัมผัสอีกทีครับ โดยการเอาเบนซินเทใส่ผ้านะครับ แล้วก็ถูตามหน้าชิ้นงานครับ เพื่อให้หน้าชิ้นงานสะอาดนะครับ ไม่มีมันติดนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้มันจะไม่มีปะเก็นนะครับ ให้เราใช้กาวครับ หลังจากเสร็จแล้วก็มาเริ่มติดกาวนะครับ นี่ครับ กาวทีบอลครับ แล้วก็มาเริ่มทากาวใส่หน้าสัมผัสนะครับ แต่เวลาเราผ่าเราประกอบเครื่องนี้มือต้องสะอาดนะครับ ล้างมือสะอาด แล้วเราก็ทำการประกอบได้เลยครับ ทากาวก่อนครับทาทั้งสองชิ้นงานเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับ ปาดหน้ากาวครับ ให้ทั่วครับ ให้มันทั่วหน้าสัมผัสครับ หลังจากที่ผมติด ทากาวเรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานทั้งสองชิ้นนะครับ แล้วก็จะทำการประกบเลยนะครับ แต่ก่อนจะประกบคือเราต้องใช้น้ำมันนะครับ หล่อลื่นพวกชิ้นส่วนพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อ หล่อลื่นไว้ดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มประกอบเลยครับ เอาตัวนี้ตั้งนอนวางนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็ใส่เลยครับ ค้อนยางตีให้มันลงครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ น็อตครับ น็อตนี้จะเป็นน็อตชุดมันเลยครับ เราถอดมาแล้วก็ จับเป็นชุดของมันไว้เลยครับ อย่าวางมั่ว กับน็อตตัวอื่นนะครับ เวลาหามันหายากครับ เวลาเราจะประกอบมันช้าครับ เสร็จแล้วก็ วิธีการ ใส่น็อตนะครับ แล้วก็จับ ทิ่มดูครับ ตัวนี้เอาสุดแล้วมันสูงเกินไปครับ เอาออกครับ มันไม่ใช่น็อตของมันครับ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้ครับ นี่ครับ ระยะห่างของมันจะ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ระยะห่างของ ช่วงน็อตขันเนี่ยครับ แล้วก็จับใส่เลยครับ หลังจากที่เรา ขันน็อตเรียบร้อยนะครับให้เราจับพลิกนะครับ ครับนี่คือ ด้าน นี่คือด้าน คัดนะครับ ฝั่งคัด ให้ประกอบฝั่งคัดครับ หลายคนอาจ หลายคน มีคำถามว่าทำไม ประกอบได้ ทำไมถึงจำได้นี่ครับเทคนิคคือเรา ล้างเสร็จให้หมดแล้วก็ เอามาวางไว้ให้เป็น ระเบียบเป็นชุดมันครับ เพื่อที่จะไม่ลืมครับ เมื่อเราเห็นมันหมดเราก็จะ ไม่ลืมแน่นอนครับ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ครับมาเริ่มเลยนะครับ ก็เริ่มใส่จากนี่เลยครับ ชุด คัดทางนี้ครับ เริ่มใส่นี้ก่อนครับ แกนแกนเกียร์ครับ นี่คือแกนเกียร์ ตัวนี้ของ Spark Spark นี่จะมีนี่ครับ mark จุด mark นี่ครับ ให้มันตรงกันครับ เดี๋ยวไปครับ พอใส่แกนเกียร์เรียบร้อยครับมันจะมีนี่ครับเหล็กบูทมัน ใส่ตรงนี้ครับ ใส่ระหว่าง ตัวแกนเกียร์ครับกับสปริงนะครับ นี่ครับกัน กันวิ่งครับ โอเคครับ ต่อไปก็ นี่ครับจะมีเหล็กบูท มัน นี่ครับใส่ คัดตัวนี้ก็เรียก เพลาคัด ครับ แล้วก็จะมีเหล็กตัวนี้ครับอยู่ ในช่องนี้ ครับให้เราใส่ไปเลยครับ แล้วก็เอาชามคัด แผ่นใส่เลยครับ โอ้ตัวนี้รู้สึกว่า เราจะ ใส่ที่หลังครับจะมาใส่ชุดนี้ก่อนครับ ชุดคัดก้อนตรงนี้นะครับ จะมี แบบเฟืองอันนี้เฟือง ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะสำคัญมากครับ เนี่ยเอาใส่เข้าไป นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ มาใส่ตัว นี่ครับ การใส่ครับมันจะมี นี่ครับ ขีดตัวนี้ครับแล้วก็จะมีรูตรงนี้ จะมีรูน้ำมันเครื่อง ตรงนี้ครับให้เราใส่ให้ตรงครับ ให้มันตรงกันครับตรงนี้ตรงกับรูมันจะมีรูในนี้ครับ พอใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาใส่ นี่ครับ คัดก้อนครับ คัดก้อนของสปาร์คครับ นี่ครับใส่เรียบร้อยครับ มันก็จะมี แล้วก็ นี่ครับ ชุด คัด ก้อนใส่เข้าไปครับ แล้วก็มันจะมีบูทตัวนี้ครับ นี่ครับบูทใส่ตรงนี้ เพื่อจะยันคัด ตรงนี้ พอเรียบร้อยก็จะมีแล้วก็มาขันน็อตครับ จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับรองกับน็อต เสร็จแล้วให้เราขันน็อต ล็อกให้แน่นเลยนะครับ พอเสร็จชุดนี้แล้วนะครับ ก็มา เป็นชุดคัด คัดแผ่นนะครับ หลังจากที่เราใส่บูทตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ระหว่างถ้วยคัดตัวนี้จะมีแหวนตัวนี้ด้วยนะครับ แหวน แล้วก็ใส่ตัว ในเข้าไปครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เรา มาเริ่มเรียงคัดเลยนะครับ เริ่มจาก คัดแผ่นใส่ไปก่อนครับหนึ่งแผ่น ตัวแรกเลยครับ เสร็จก็นี่ครับแผ่นเหล็กครับ แผ่นเหล็กเอาไอ้ตัวที่มันมี เลื่อยเหล็กนี้นะครับใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ คัดแผ่นสลับกันครับ แล้วก็เป็นแผ่นเหล็กเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ แต่เวลาใส่อย่าให้มันตรงกับเสาเหล็กนะครับ มันจะมีช่อง นี่ครับ ในเมื่อเราใส่ไปแล้วจะมีเสาเหล็กนี้นะครับ ไอ้แผ่นต่อไปเรา วางให้มัน อันนี้เสาเหล็กนะครับเสาเหล็กของแผ่นนี้ เราใส่เข้าไป ให้มัน ไม่ตรงกันครับ ไม่ เนี่ยให้มันลอดช่องได้ ถ้าเราใส่เข้าไปไม่ตรงมันก็จะยันครับ อย่างนี้ นี่ครับยัน มันยัน โอเคครับเข้าใจนะครับ ก็มาสลับใส่แผ่นคัดครับ นี่ก็เป็นแผ่นเหล็ก ต่อเข้าไป ก็เป็นแผ่นคัดต่อ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้นะครับ ให้เราใส่สปริงไปเลยครับ ใส่สปริงตามเสาเหล็กมันครับ มีอยู่สามตัวครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราทำการวางครับ วางโดยที่ นี่ครับ รูตัวเนี้ย ให้ตรงกับสปริงครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่คัดแผ่นคัดตัวสุดท้ายลงไปครับ อืม ผมลืมบอกครับ ให้ขันน็อตตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าขันทีหลังก็ได้นะครับ ค่อยขันครับ ขันให้แน่นครับ มันจะมีเดือยล็อกของมันครับ เราขันแน่นเสร็จแล้วก็ ตีตัวนี้ บีบเข้ามาล็อกกับน็อตครับ กันหลุดครับ ต่อไปครับ เป็นการนี่ครับ spark จะมี เหล็ก เหล็ก แท่งยันคัดนะครับ อยู่ในนี้ครับ รู แหย่ไปเลยครับ โดยที่เอาตัวนี้แหยงไปครับ แล้วตัวนี้ขึ้นจะมี นี่ครับ ใส่ไปแล้วแล้วก็ นี่ครับ ใส่ฝาครอบเลยครับ เข้าไป มันจะมีล็อกของมันนะครับ เขี้ยวมันเนี่ย จะมีเขี้ยว เราใส่ไป มันจะไปชนนะครับ ถ้า เราต้องใส่ให้ตรงล็อกครับ ใส่แล้วมันจะเข้าล็อกกับ เขี้ยวมันนะครับ ถ้ามันชนคือว่าคลัตช์ไม่ทำงานนะครับ มันไม่ดันครับ เราต้องหมุนหาครับ ใส่เข้าไปเป็นช่อง อันนี้ ชนครับ กดไม่ลงเลยครับ ชน จับขึ้นมาหมุน นี่ครับ ได้แล้ว อันนี้ไม่ชนครับ กดลงไปก็หนึบเลยครับ พอเสร็จก็ให้เรา เสร็จแล้วเราขันสปริงคลัตช์เลยนะครับ ขันน็อตสปริงคลัตช์เลยครับใส่สปริงคลัตช์เข้าไป ก่อนน็อตขัน หลังจากที่ผมคัดเสร็จขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นี่ครับ ใส่ แกนสตาร์ท แกนสตาร์ทของ Spark นะครับ วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ นี่นะครับ ให้เรา แหย่เนี่ยครับเข้าไปในรูนี้นะครับแล้วให้ตัวเนี้ยมาเตะกับตรงนี้ ไอเนี่ยให้ตรงกับตรงนี้นะครับ เข้ากับตรงนี้ ใส่ให้ดูครับ นี่ครับ แล้วเราจะเห็นสปริงตัวนี้นะครับ สปริงตัวนี้ให้เราเอาคีมจับ ครับให้เราคีมครับจับดึงมาเลย ดึงมามาใส่รูข้างในครับ นี่ครับ ให้เราดึงมาแล้วก็มันจะมีรูข้างในครับ พอถึงรูข้างในนี้ก็กดลงไปครับ ก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการ ประกอบฝั่งฝาคลัตช์นะครับ นี่ก็ จบหมดแล้วนะครับ เหลือฝั่งจานไฟครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งจานไฟต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราเสร็จชุดนี้แล้วนะครับ เราก็จะพลิกตีลังกาครับ อีกชุดหนึ่งครับ อันนี้ ถ้าเสร็จพวกนี้เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาได้ครับ ฝาครอบฝั่งคลัตช์ ก็ถือว่าเป็นการจบนะครับฝั่งนี้ แล้วก็จับตีลังกาครับอันนี้ผมยังไม่ประกอบฝาเพราะผมยังไม่ได้ประเก็นมานะครับ แต่ ให้บอกไว้เฉยนะครับ ถ้ามีก็ประกอบเรียบร้อยให้ได้เลยครับ ก็ จับตีลังกาครับฝั่งนี้ครับ จะมาเป็นรูปแบบนี้ครับ มาดูที่ตัวนี้ครับของ Spark มันจะ มีชุดลูกปืนครับ นี่ครับลูกปืน เป็นในพวกลูกปืน ฝั่งนี้ครับมันจะเป็นพวกไอ ตัวกดคลัตช์ครับ มันจะไม่เหมือนพวกเวฟ พวกซูกินะครับ มันจะ มาอยู่ข้างนี้ครับ การตั้งคลัตช์ก็จะ มาอยู่ฝั่งนี้ครับ มันจะมีแหวนนะครับ แหวนหนาๆนี้ไม่เกี่ยวครับ จะมีแหวน แหวนสองตัวแล้วก็ลูกปืนครับ มันจะทับ กันอยู่อย่างนี้ครับ อีกตัวหนึ่งก็ จะอยู่กันอย่างนี้ครับ จะอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ โอเคครับ สังเกตมันจะมีรูครับ รู รูไว้สำหรับใส่ ตัวนี้ครับ กันมันหลุดออกมาครับ ให้เราใช้ ครีมครับจับใส่ครับ นี่ครับ จับใส่งี้ครับ นั่นครับ เข้าแล้ว เสร็จ เขาจะใส่ตัวนี้ครับ ตัวหนาๆนี่ครับใส่เข้าไปโดยที่เดือยเหล็กที่โผล่ออกมาตรงนี้นะครับ จะมาเข้ากับตัวนี้ครับประกบกัน นี่ครับ อืม หมุนซ้ายหมุนขวานี่กระตุกไม่ได้ครับเพราะมันติดเดือยครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ตัวลูกปืน ไอ้นี่ครับ ปืนกดคลัตช์ครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ อืมครับ ใส่ มันจะมีนี่ครับ นี่คือ จะมีตัว บูทเหล็ก ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปครับ อยู่งี้ครับ ก็ มันจะล็อกตัวนี้ไว้ครับไม่ให้เลื่อนครับ แล้วก็ไม่ต้องมีสปริงอะไรใส่นะครับ มี อยู่ ช่าง บางคน ใส่สปริงมาด้วยครับ ไม่ไม่ใส่ครับตัวนี้ไม่มีสปริงครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่สปริงตัวนี้ครับ เข้าไป แล้วก็แหวนตัวหนึ่งครับ อย่างนี้ครับแล้วก็จะมี ตัวกด คลัตช์ครับจะอยู่อย่างนี้ครับ จะอยู่อย่างนี้ โดยที่ไอ้ตะปุ่มนี้จะกดกับ ตัวนี้ครับ อย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ให้เรา ใส่โซ่ล้อลิ้นครับ ครับโซ่ลิ้น ใส่เข้าไป จะอยู่เขี้ยวล็อกกลางนะครับ เฟืองล็อกกลาง นี่ครับอย่างนี้ พอเสร็จแล้วก็ ให้เรา ใส่จานไฟเข้าไปครับประกอบจานไฟเลยครับ นี่ครับ มันจะมี ลิ่มครับ เขาเรียกว่า ตรงนี้ครับเป็นติ่งๆนี้คือ ลิ่มจานไฟนะครับเป็นตัวล็อกจานไฟไม่ให้หมุนนะครับ เพราะว่าการใส่แล้วก็ใส่เข้าไป เอาร่องนะครับ จะมีร่อง ใส่เข้าไปให้ตรงกับลิ่มครับ อืม ครับใส่เสร็จแล้วก็ แล้วก็มีใส่แหวนครับ ล็อกแล้วก็ ใส่น็อตขันแน่นเลยครับ ก็เป็นอัน เสร็จ ครับใส่เสร็จขันแน่นก็เป็นการ เป็นอันว่าเสร็จฝั่งนี้นะครับฝั่งจานไฟครับ พอเสร็จแล้วก็เอา ฝา ฝาฝั่งจานไฟปิดเลยครับก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาไล่ชุด ฝาสูบครับ ชุดลูกสูบ ประกอบชุดบนครับ